เรื่องการปรับภพภูมินะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า เรื่องของการปรับภพภูมิเนี่ยคือการช่วยโลกทิพย์จิตวิญญาณจะเป็นแขกพุทธไทยจีนฝรั่งหรือจิตวิญญาณที่ไม่มีศาสนาต่างๆเนี่ยที่เป็นกองอยู่ในมิติของโลกทิพย์เนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะโลกอย่างเดียวยังมีมิติโลกทิพย์ที่ซ้อนกันนะครับ ซ้อนกันแต่ไม่ห่างกับโลกมนุษย์นะไม่ห่างกับโลกมนุษย์นะครับ จิตวิญญาณเหล่านี้นะครับไม่มีแสงสว่างเหมือนจิตวิญญาณที่โดนรถชนแล้วไม่มีแสงสว่างที่จะนำทางเข้าไปเนี่ยคล้ายๆกันแต่เขาอยู่อีกมิติหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ มิติก็ไม่ได้ไกลกันนะครับเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยเขาจะเห็นแสงบุญจากเราด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเวลาเดินไปไหนรู้สึกว่าทำไมมันหนักทั้งตัวเลยเนี่ยนะครับนั่นคือเขา อยากจะให้เราช่วย นะครับเพราะเขารู้ว่าเราช่วยท่านได้ แต่ทุกท่านเนี่ยนะครับ ไม่สามารถสื่อได้เนาะนะครับฉะนั้นใช้ลูกดิ่งถาม จริงหรือไม่ขอสายลูกมาครับข้าพเจ้ามีจิตวิญญาณติดภพติดชาติอยากให้ข้าพเจ้าช่วยเหลือ นะครับถามดูถ้าจริง ไม่จำเป็นจะถามก็ได้ว่ากี่จำนวนแล้วแต่จะถามก็ได้ไม่ถามก็ได้ตั้งจิตเลยสิ่งที่รู้ก็คือดวงบุญของเรายังมีอยู่หรือเปล่า เช่นวันนี้ปรับภพภูมิหมดแล้วเนี่ยดวงบุญหมดแล้วเนี่ย ส่งได้ไหมนะครับส่งไปไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่า ดวงบุญหมดแล้วแล้วดวงบุญของตัวเราเองล่ะอาจารย์ ทุกคนอยากถามว่าแล้วเราจะส่งได้ไหมนะครับดวงบุญของเราเนี่ยมันต้องอธิษฐานเจาะจงจริงๆนะครับแล้วก็ถึงจะนำพาจิตวิญญาณเหล่านั้นได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับบุญแต่ไม่สามารถไปถึงแดนอุบากาได้นะครับมันต้องใช้ ดวงบุญปรับภพภูมิถึงจะถึงแดนอุบากาได้ แต่ถามว่าเราทิศบุญที่เราทำบุญไม่เกี่ยวกับดวงบุญปรับภพภูมิเนี่ยที่อาจารย์ส่งไปได้เขาได้รับนะครับแต่ไม่สามารถเคลื่อนไปได้ นะมันจะแตกต่างตรงนี้เองนะครับเช่นเราเจอจิตวิญญาณที่เป็นผีตายโหงต่างเนี่ยเราส่งจิตส่งกระแสบุญไปได้รับนะครับไม่ใช่ไม่ได้รับได้รับนะครับแต่ถ้าการปรับภพภูมิเนี่ยก็คือการนำจิตวิญญาณที่ติดภพติดชาติหรือผีตายโหงเนี่ย ส่งไปเนี่ยแดนอุบากาเนี่ยเพราะดวงบุญปรับภพภูมิเนี่ยนะครับจะมีพลัง เฉพาะเลยมันก็ไปพอโดนแสงปุ๊บมันก็ไปเลยนะครับแดนเลยนะครับไปเลยนะครับอันนี้คือช่วย ก็เรียกช่วยท่านมหายมทำงานหน่อยนะครับช่วยดินแดนทำงานหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอบอกแค่นั้นแหละครับเรามาทำงานตรงนี้นะครับช่วยเหลือ ให้เป็นการสร้างบารมีสร้างกุศลนะครับ ทุกอย่างที่เราทำไปสวรรค์มีตาเทพเทวาเทวดาพระแม่ครูอาจารย์รู้หมดนะครับเราทำอะไร ทางโลกทางธรรม
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำปุญญาสาหงชุรดา อยู่กลุ่มดวงแก้วสารพัดนึกค่ะ สำหรับโครงการศึกษาเรียนรู้การปรับภพภูมิขั้นพื้นฐาน ในส่วนตัวถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก เพราะทำให้ตัวเองได้มีโอกาสเข้ามาทบทวนคำสอนของท่านอาจารย์เดีย ทำให้เกิดความแม่นยำและมีความมั่นใจมากขึ้น การตั้งกลุ่มศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันทำให้มีเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือดูแลกัน เวลาปรับภพภูมิก็จะทำให้มีความรู้สึกมีความปลอดภัย กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เดีย รายการแสงธรรมนำทางเป็นอย่างสูงที่ท่านได้เมตตา นำศาสตร์วิชาเหล่านี้มาเผยแพร่ให้ ได้มีโอกาสเข้ามา ร่วมสร้างบารมีและขอบคุณโค้ชชูชาติที่ได้นำคำสอนของท่านอาจารย์เดียมาทบทวนให้เกิดความเข้าใจและแม่นยำขอบคุณมากค่ะ
กราบสวัสดีท่านอาจารย์เดียและครูชูชาติ คลิปนี้ผมขอกล่าว ขอบคุณ ครูชูชาติ และท่านอาจารย์เดียที่ได้ทำให้เกิดโครงการนี้ โครงการนี้มีประโยชน์สำหรับผมมาก เนื่องจาก ผมเป็นคนที่ทำตามใจตัวเอง ไม่ค่อยสนใจคนอื่นเท่าไหร่ พอได้เข้าโครงการนี้ทำให้รู้จักคำว่าตัวกูหรือกูเก่งที่ท่านอาจารย์เดีย พร่ำสอน และย้ำเตือนอยู่เสมอ ก็ได้เห็นตัวตนตัวเองครับข้อแรกนะฮะ ข้อที่สองก็คือได้กัลยาณมิตร ตั้งแต่ ท่านอาจารย์เดียครูชูชาติ แล้วก็ หลายๆท่านที่อยู่ใน กลุ่มไลน์ และกลุ่มเกาะอนันตาพุทธะ ที่ร่วมกันปรับภพภูมิ แล้วก็ ข้อที่3ก็คือได้รู้จักความละเอียดรอบคอบในการทำหน้าที่ถวายงาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ผ่านมาผมทำตามขั้นตอนที่จดมาจาก ท่านอาจารย์เดียในยุคแรกๆซึ่งยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ พอครูชูชาติเอา เคล็ดหรือต่างๆมาทำให้ละเอียดขึ้น ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า มัน ต้องทำให้ครบถ้วน ถูกต้อง แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึก ดี ผมอยากขอบคุณ ครูชูชาติ ท่านอาจารย์เดีย และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ที่ศาสตร์วิชาความรู้นี้ให้ข้าพเจ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อวรภัค จากบวรมงคล เป็นนักเรียนในโครงการเรียนรู้เรื่องการปรับภพภูมิ โดยความเมตตาของอาจารย์เดียที่เมตตาอนุญาตให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา ผมซึ่งไม่มีความรู้เรื่องการปรับภพภูมิเลย และมีความกลัว มากๆ ไม่กล้าที่จะทำการปรับภพภูมิเอง พอมีโครงการนี้ขึ้นมาทำให้ผมมั่นใจ ในการปรับภพภูมิ ในการที่จะทำให้ตนเองปลอดภัย นะครับ พี่ชูชาติเป็นผู้ที่สอนเข้าใจง่าย ทำให้ผม มั่นใจขึ้นอีกเยอะเลย และกล้าที่จะช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณ นะครับ ต้องขอบพระคุณอาจารย์เดียที่เมตตานำศาสตร์ของการปรับภพภูมินี้มาเผยแพร่ ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาได้ ช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณได้ร่วมสร้างบารมี ต้องขอบพระคุณอาจารย์เดียมากๆนะครับ ขอให้เกิดโครงการนี้ ตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีอาจารย์เดียค่ะ และก็สวัสดีโค้ชด้วยค่ะ จากการเรียนจนใกล้จะจบคอร์สแล้ว ก็จะบอกว่าได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นในด้านการปรับภพภูมิ ซึ่งครั้งแรกไม่มั่นใจแล้วก็ยังไม่มีความรู้ไม่กล้าปรับ แต่พอเรียนไปแล้วก็ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็กล้าปรับเข้าในไลน์กลุ่ม สิ่งที่ ไม่รู้โค้ชก็ได้สอนได้ในรายละเอียดได้ดีโค้ช พูดสอนในห้องได้ไม่เครียดทำให้สนุกกับการเรียน นะคะ และสิ่งที่โค้ชจะย้ำเสมอก็คือในด้านความปลอดภัยในการปรับภพภูมิก็คือเวลาปรับแล้วตัวเราต้องปลอดภัยบอกวิธีการแก้และก็การเสกน้ำต่างๆด้วยนะคะให้นำเอาไปใช้ เพราะก็ต้องขอบคุณโค้ชมากที่สละเวลาในการสอนโดยที่อุทิศเวลาส่วนตัวทั้งที่สอนทั้งหลายกลุ่มแล้วก็เวลาส่วนตัวที่ฆราวาสธรรมไลน์ไปถามเวลาเจอปัญหาค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าและผู้ที่ร่วมถวายงานกลุ่มแอดมินทุกๆท่าน รวมทั้งเพื่อนฆราวาสธรรมที่เข้าโครงการเรียนรู้การปรับภพภูมิรุ่นที่ 1 หากได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ทุกๆอนันตจักรวาลอันมีองค์ประถมเป็นต้นเป็นประธานตลอดจนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และองค์อวตารแห่งพระศรีอริยเมตไตร พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ องค์สมเด็จพระพุทธมะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์และท่านอาจารย์เดียรายการแสงธรรมนำทาง เปรียบเสมือนครูใหญ่ที่เป็นที่พึ่งและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราในแสงธรรมนำทาง ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก และเจ้ากรรมนายเวรทุกๆภพทุกชาติ ทุกๆดวงจิตดวงวิญญาณทุกภพทุกภูมิ เพื่อตนก็ตามหรือส่วนรวมก็ตาม จะด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดีตั้งแต่ชาติที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรม และหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรมไม่ว่าจะภพชาติใดก็ตาม ข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรมยินดีอโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรมได้บำเพ็ญแล้วนี้ขอถวายเป็นอธิษฐานสงฆ์ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตลอดจนครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์และขอบารมีที่ข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรมได้ร่วมสร้างมหากุศล จงเป็นเกราะแก้วกำบังกาย ข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรมพ้นจากทุกข์ โศก โรคภัย อันตรายใดๆ อย่าได้แผ่วพานแม้แต่เล็กน้อย ตราบใดที่ยังไม่ถึงพระนิพพาน ความมั่งคั่งร่ำรวย ล้นเหลือ ทรัพย์มหาศาล จงได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรม ขอบารมีแห่งสมเด็จองค์ประถม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์สมเด็จบรมมหาจักรพรรดิ ภาคสายปราบทุกๆพระองค์ ตลอดจนทวยเทพเป็นสักขีพยานในการขอขมากรรม และอโหสิกรรมของข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรม ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าและเพื่อนฆราวาสธรรม ขอปลดวิบาก แรงอกุศล แรงแทรก แรงกรรม อวิชชา และโรคภัยที่มากับร่างทั้งหลาย จงมาลายหายสูญเป็นธุลี กลับสู่แม่ของโลกในอีกมิติ และขอรับกระแส แสงสว่างแห่งธรรม แห่งกุศล ซึ่งเป็นองค์บารมี คุณงามความดี ดั้งเดิมมาพบบรรจบในกายเนื้อนี้ เพื่อการเติบโตทางธรรม ทางโลกทิพย์ ทางจิตวิญญาณแห่งเมตตา อันไม่มีประมาณ ขอบารมีแห่งพระพุทธองค์ ได้ทรงมาประสิทธิ์ประสาทให้เกิดผล อัศจรรย์ทันใดด้วยเทอญ
นะครับขอบคุณมากๆนะทุกคนทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาไกลมากแล้วนะครับวันนี้ต้องบอกว่าไม่นึกว่าจะมาถึงจุดนี้จุดหนึ่งนะครับฉะนั้นในศาสตร์เนี้ยจริงๆอาจารย์ไม่ได้มีฟิกต้อง1 2 3 4อะไรต่างๆแต่ในเมื่อมีแบบแผนมันก็ดีอย่างเราจะไม่สเปะสปะเราก็จะมีระบบนะครับของเราไปแล้วก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับก็ทุกคน เป็นรุ่นแรกแล้วกันเนาะใจคำว่ารุ่นแรกแล้วกันนะครับทีนี้คำว่ารุ่นแรกเดี๋ยวคุณพี่ก็ส่งรายการ อาจารย์ เก็บเป็นโปรไฟล์รุ่นแรกแล้วกันแล้วก็อาจารย์เดี๋ยวจะเวลาปรับถอดถอนช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้บ่งบอกเนี่ยอาจารย์จะช่วยได้ง่ายเพราะบางคนเนี่ยคลุกคลีกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยปกติอาจารย์ช่วยทุกวันอยู่แล้วแหละ นะครับแต่ได้รู้ว่าในกลุ่มเราทุกคนเนี่ย ทำหน้าที่กันจะมากน้อยก็คือถือว่าทำหน้าที่เนาะ วันนี้แอดมินเข้าไปครบก็ไม่เป็นไรนะครับหรือ มีรุ่น2ไหมครับคุณจุชาติ
มีครับอาจารย์มีครับกำลังทำแผนอยู่ครับ
ครับโมทนาบุญนะครับ
อาจารย์ประกาศในเฟซขนาดนั้นไม่มีไม่ได้แล้วครับ
เอามีไม่ได้นะครับ
<laughs>